วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดอกเตอร์อดุล พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง มอบหมายให้ นายอัมพรชัยอาวุธ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม ชี้แจงการดำเนินการจัดทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านอิสลามศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางนฤมล ลาเตะ ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง เป็นวิทยากรการจัดประชุมในครั้งนี้ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย คณะกรรมการระดับศูนย์สอบ และสนามสอบ หัวหน้าสนามสอบ เจ้าหน้าที่ประสานงาน เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่พยาบาล กรรมการกลาง และตัวแทนศูนย์สอบ เพื่อชี้แจงแนวทางและกระบวนการดำเนินการจัดทดสอบให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องสามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมรายา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง